นะน้อมเลยลูกเสียเวลานะเดี๋ยวฝนจะลงใส่หรือเปล่า
ทุกรูปทุกนามทุกหมู่ทุกเหล่าน้อมใจกันถวายมหาสังฆทาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ในทุกภูมิทุกชั้น ขอน้อมอาราธนา องค์พุทธะ องค์มหาพุทธะ องค์มหาบารมี ในทุกๆพระองค์ ทรงโปรดเป็นประธาน รองรับมหาสังฆทาน ในเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งในภาคทิพย์ และในภาคหยาบ กุศลอันใด อันบังเกิดจากการสละ ในทุกครั้งทุกครา การตรงต่อนิพพานอยู่แล้ว การมีส่วน ในการโปรดสรรพสัตว์ ตามองค์พุทธะ ตามองค์มหาบารมี ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ในทุกภูมิทุกชั้น ในทุกหมู่ทุกเหล่า เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พึงมีส่วน ทั้งหมดทั้งสิ้น ไปตลอดกาลนานเทอญ
โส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  ให้มีส่วนในอธิวาสนาในมหาบารมี แห่งองค์พุทธองค์มหาบารมีและมหาโพธิทั้งหมดทั้งมวลในการโปรดสรรพสัตว์มานะ ต่อการต่อกลับต่อพุทธันดรนะนะต่อภพต่อชาติมีส่วนที่ทั่วกันไปตลอดกาลโส โสโสโส มีอะไรต้องยกก็ยกเข้ามา
พี่ไหว
ให้มันยิ่งกว่าฉับพลันหน่อย
ไหวแล้ว
มันไม่ใช่เวลาจะมางุ่มง่ามอะไรทั้งนั้น สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ต้องไม่เกี่ยวเองอย่ามางุ่มง่ามในรูปในนามในกายในจิตอะไร ขนาดฉับพลันก็ยังช้าไปเลยต้องยิ่งกว่าฉับพลันหน่อย คารูปคานามคากายคาจิตคาดูคารู้คาเห็น คาจึ้งคาจ้องคาต้องคาตั้ง ซะจนกลายเป็นภพเป็นภูมิที่มันตกผลึกมันยาวนาน สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง สิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง ก็อย่ามัวแต่ก็อย่ามัวแต่ก็อย่ามัวแต่ ไม่คล้องไม่คาได้ทั่วกันทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิ ไปเลยลูก โอ้ อืมเอาละ โอ้ โส โสโสโส นั่นแหละสิ่งที่ไม่แม้กระทั่งไม่เอง จะเยินเยื่อจะยืดเยื้ออะไรไม่เล็กไม่น้อยไม่นิดไม่หน่อยนะ ทำให้มันงุ่มง่ามมันเสียเวลาเวลาตกผลึกกลายเป็นวัฏฏะยาวนาน สิ่งที่มันไม่เป็นเพราะเป็นภูมิ
转世的这个不同
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับการวนเวียน
这么
ไม่แม้กระทั่งไม่เอง
后后
มันจะได้ยุติรอบแห่งการวนเวียนให้เรียกว่ายุติรอบแห่งสังสารวัฏให้ ทุกอย่างมันก็สังสารวัฏหมดแหละ
停止轮回
แม้ในขณะหนึ่งดำรินั้นน่ะที่มันไม่ล้างกันดำริเองอ่ะดำรินั้นจะกลายเป็นสังสารวัฏทันที
当
หนึ่งความคิดหนึ่งความเห็นหนึ่งขณะแห่งความหมายนั่นน่ะ แต่ความหมายมันไม่ล้างกันในความหมายเองมันก็เป็นสังสารวัฏทันที ความคิดมันไม่ล้างกันในความคิดเองมันก็เป็นสังสารวัฏทันที ไม่แม้กระทั่งไม่เองดีๆอย่าไปตีความต่อ
下地狱。
สิ่งที่ไม่ใช่สังสารวัฏเมื่อไปตีความต่อมันก็กลายเป็นสังสารวัฏของตัวเองทันที
继续的这个
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองดีๆอย่าไปตีความต่อ
下海
ถ้าไปตีความต่อก็กลายเป็นสังสารวัฏแห่งทิฏฐิทันที
世界上的
สิ่งที่จบให้ นะสิ่งที่จบให้สิ่งที่ยุติให้ อย่าไปตีความต่ออย่าไปขยายความต่อ
延续它的含义，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ติดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็หลุด
这跟纸无关，跟放无关的。
แต่นั้นไม่ต้องไปค่อยเริ่มอะไรต่อไปอีก ทำไมอย่างนั้นแล้วจบไม่เป็น มัวแต่เกี่ยวข้องด้วยทิฏฐิ
无关
มัวแต่เกี่ยวข้องในความเห็นความหมาย
无关
มัวแต่เกี่ยวข้องในการหลงรู้หลงเห็น
无关
มันก็เลยกลายเป็นวังวนทันทีสิ่งที่มันนอกเหนือการเกี่ยวข้องเนี่ย
无关
ไม่แม้กระทั่งไม่เอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับการเกี่ยวข้องแต่ประการใดมันเพราะมันไม่เกี่ยวมันกระทั่งไม่เกี่ยวเอง
无关
มันจะได้จบช่วยสังสารวัฏดีนะ
好帮助的轮回世间结束。
เมื่อไปตีความต่อเมื่อไปขยายความต่อมันก็เลยกลายเป็นสังสารวัฏแห่งทิฏฐิในตัวมันเอง
是真是是见证。
ไม่แม้กระทั่งไม่เองนี่ดี มันจะได้ไม่มัวแต่เกิดดับเกิดดับ ไม่แม้กระทั่งไม่เองนี่ดี มันจะไม่ใช่การคอยเกิดคอยดับไปเอง มันจะไม่เกี่ยวกับนิจังหรือไม่นิจังไปเองมันจะไม่เกี่ยวกับทุกขังไม่ทุกขังไปเอง
关苦不苦无关，
อนัตตาก็ไม่เกี่ยวกับอนัตตาเองอยู่แล้ว
无关。
ชอบนิสัยเสียดิ ชอบไปตีความต่อ
下白话。
สิ่งที่จบให้ก็ไปตีความต่อไปขยายความต่อนิสัยทิฏฐินิสัยเสีย
就是习性败坏，
จะวนเวียนนี่
这样就是循环。
ไม่ใช่ว่าเอาตัวเองไม่รอดนะ มันไม่รอดจากความหลงนี่ตัวมันเองนั่นแหละ อุตส่าห์จบให้ก็เอาไปไม่จบ กี่พุทธดรมาแล้วแล้วอุตส่าห์ จบให้ แต่ก็ดันแต่ก็ดันเอาไปไม่จบ เอาไปวนซะนี่ สิ่งที่ไม่ใช่การเอา ก็ดันเอาไปเอา
要。
มันจะได้ยุติรอบแห่งสังสารวัฏทิฏฐิให้ ในวนเวียนกับการรู้การเห็นการนึกการคิดการปรุงการแต่ง
把装扮那些
อภิชาสังขารเนี่ยมันหลงปรุงหลงแต่งทิฏฐิปรุงติดทิฏฐิแต่ง ญาณปรุงญาณแต่งอะไร
装上去装扮
รู้ปรุงรู้รู้แต่งรู้อะไร สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้จะได้ตรัสรู้เป็น
抓进去，
มัวแต่ทรงรู้มัวแต่หลงรู้มัวแต่ผนวกรู้ มัวแต่ติดรู้
看
แล้วก็แตกซ่านไปเรื่อย
乱乱乱分散。
ไม่แม้กระทั่งไม่เองประโยคที่ล้างกันในประโยคเองอยู่แล้ว
一句话的本身。
ไม่ต้องไปต่อ ประโยคที่มันจะไม่เป็นสังสารวัฏในประโยคเอง ไม่ต้องไปต่อไม่ต้องไปขยายความ
你不用去发展，
อย่าเอาขยะแห่งทิฏฐิไปพอกพูนซ้อนเข้าไปในสิ่งที่ตัดให้
垃圾
ในสิ่งที่จบให้ในสิ่งที่ยุติให้
或者那些帮助结束的，帮助结束。
ไม่งั้นงานมันจะเข้าตัวเอง
继续继续找。
มันจะหลงวนกันในทิฏฐิตัวมันเอง จะกลายเป็นวิบากต่อกันต่อกลับในทิฏฐินั้น
在中有那个要
อย่าใช้การเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ใช่การเกี่ยวข้อง
不用那些关联去对待那些不。
ไม่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ใช่จะให้มาเฝ้ารอยพระบาทรอยพระหัตถ์ พระบรมสารีริกธาตุ เกศา นี่นั่นโน่นไร บาตรไตรจีวร รูปลักษณ์อุปโลกนามอุปโลกอนุภาพอุปโลก
不是说全部地下的，
อุปโลกที่ไม่ใช่การเอาในอุปโลกเองลูก
要去做完善，
อุปโลกที่มายึดกันในอุปโลกเอง แต่นั้นอย่าไปยึดในสิ่งที่ไม่ยึด
不抓取的，
อย่าไปพยายามยึดในสิ่งที่มันไม่ใช่การยึด
你们不抓取的。
อนัตตาที่มันไม่ยึดกันอยู่แล้วในอนัตตาเองลูกอนิจจังที่มันไม่ยึดกันอยู่แล้วในอนิจจังเอง ทุกขังก็ไม่ต้องไปดับทุกข์ลูก ทุกข์ที่มันไม่ยึดกันอยู่แล้วในทุกข์เอง อย่าทะเลอะทะล่าไปดับทุกข์
不要挣扎，心里的
ทำไมอย่างนั้นเลยตัวไปคอยดับทุกข์แล้วมันจะไม่ดับซะเอง ดีๆฟังดีๆฟังในสิ่งที่มันจบในการฟัง ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูก มันจะไม่มีตัวผู้เกิดไม่มีตัวผู้ดับ มันจะไม่ใช่การไปคอยเกิดหรือการไปคอยดับแต่ประการใด มันจะไม่ใช่อะไรในเกิดไม่ใช่อะไรในดับกันไปเองลูก ไม่แม้กระทั่งไม่เองดีๆ อย่าเอาขยะแห่งทิฏฐิความเห็นความหมายไปครอบงำ อย่าไปต่อไปเติม ไปเพิ่มไปเสริมอะไร
装来
ประโยคที่ล้างกันในประโยคเองประโยคที่จบกันในประโยคเอง อย่าเอาประโยคไปวนเวียน เอาไปต่อเอาไปเติมเอาไปเพิ่มเอาไปวนเวียน จะกลายเป็นกรรมวิบากทางทิฏฐิข้ามพุทธันดร
跨过
จะพุทธันดรไหนก็ใช้ทิฏฐิตัวเองเกี่ยวข้องกับสัจธรรมตลอด เข้าใจไม่เข้าใจมันก็ใช้ไม่ได้ทั้งนั้น มัวแต่อะไรเข้าไม่เข้าอยู่เล่า
不明白。
ไม่แม้กระทั่งไม่เองดิมันจะไม่ใช่อะไรในเข้าใจแล้วไม่เข้าใจอะไร อย่ามาอยู่แค่ธรรมาภิสมัยหรือการปฏิเสธในธรรม
法喜啊，或者是拒绝法，对。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง อย่ามัวแต่วนเวียนกับธรรมาภิสมัย อย่ามัวแต่ลึกซึ้งลึกตื้นอะไร อย่ามัวแต่ศรัทธาไม่ศรัทธา อย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่อย่ามั่วแต่ ถ้าไปต่อแล้วมันไม่จบไงสิ่งที่ให้จบเมื่อเอาไปต่อมันก็ไม่จบ
当自己去接触，那么就不会结束。
เมื่อไหม้แม้กระทั่งไหม้เองไม่ต้องไปต่อไปเติมอะไรอีกแล้วนะมันก็จบตามนั้น
这样消毒这样结束，
สมุจเฉทตามนั้น
那么就消毒这样果断。
จะได้ตัดรอบแห่งการหลงแช่ซึมให้ไม่แม้กระทั่งไม่เองเรื่อยๆดำริล้างดำริเอง ดำริจบกันในดำริเองดำริที่สรุปกันในดำริเอง ดำริที่มันตัดกันในดำริเอง เรื่อยๆลูก จบช่วยสังสวัสดในจบช่วยสังสวัสดภาครวมไปเรื่อยๆ
就等于是外面。
นี่แหละที่เรียกว่านุสติแห่งการตัดกันในนุสติเอง ไม่ใช่ไปตัดอะไร ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยนุสติแห่งการตัดกันในตัดเอง ไม่ใช่ไปตัดอะไร แต่อนุภาพนะมันมหาศาลลูก โดยกรุณาและมหากรุณาเนี่ยอนุภาพนะมันมหาศาล ในการตัดช่วยในการคลายช่วยหลุดช่วยสังสวัฏเนี่ย โดย automatic เลย